หากชอบช่อง SO Report by Sir-Oh ของเรา อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องเรานะครับ
สวัสดีครับเพื่อนๆชาวหงส์แดงลิเวอร์พูลทุกท่านกลับมาพบกันอีกครั้งกับสรุปข่าวเด่นลิเวอร์พูลประจำวันเหมือนเดิมครับเราจะมาเริ่มต้นข่าวแรกกันที่เรื่องราวของทางฮูโก เอเกติเก้ศูนย์หน้าตัวใหม่ของทีมเรากันก่อนเลยหลังจากเขาได้รับการชูเสื้อเปิดตัวเป็นนักเตะใหม่ของทีมเราอย่างเป็นทางการไปเรียบร้อยแล้วด้วยสนนราคาในเบื้องต้น 80 ล้านยูโรบวกกับเงื่อนไขโบนัสเพิ่มเติมต่างหากอีก 15 ล้านยูโรก่อนที่เขาจะมีการบินด่วนตามไปสมทบกับบรรดาเพื่อนร่วมทีมที่ฮ่องกงเป็นที่เรียบร้อยแม้ว่าในการแข่งขันอุ่นเครื่องกับทางปีศาจแดงดำเอซีมิลานเมื่อค่ำคืนนี้ที่ซึ่งทีมของเราปราชัยไป 4-2 นั้นยังไม่ปรากฏชื่อตัวของทางเอกิติเก้ในการแข่งขันนัดดังกล่าวทั้ง 11 ผู้เล่นตัวจริงและตัวสำรองก็ตามที อย่างไรก็ตามล่าสุดเราก็ได้เห็นตัวของทางเอกิติเก้มีการออกมาให้สัมภาษณ์เปิดใจอีกครั้งหนึ่งซึ่งหนึ่งในเรื่องที่เขาถูกสอบถามก็คือการที่เขามีการตอบปฏิเสธหลายสโมสรซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือทางปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทีมคู่อริตลอดกาลของเราก่อนที่จะย้ายมาลงเอยในถิ่นแอนฟิลด์นั้นมันมีปัจจัยหรือเหตุผลอะไรในเบื้องลึกเบื้องหลังที่ทำให้เขาตัดสินใจเช่นนั้นซึ่งตัวของทางเอกิติเก้ก็มีการชี้เป้าออกมาเลยว่าหลังจากได้พูดคุยกับทางอาร์เนอร์สล็อตนายใหญ่ดัชแมนของเราก็ทำให้เขามอบทั้งหัวใจในการย้ายมาร่วมทีมลิเวอร์พูล ตั้งแต่ผมได้มีโอกาสพูดคุยกับโค้ชผมก็แน่ใจในหัวของผมมาตั้งแต่ตอนนั้นแล้วเอกิติเก้กล่าว เมื่อคุณได้เห็นโค้ชที่สามารถสร้างและพัฒนานักเตะขึ้นมาได้คุณก็รู้ได้เลยว่าคุณอยากจะไปอยู่กับเขาเพราะเขาจะสามารถทำให้คุณก้าวหน้าต่อไปได้ในเส้นทางอาชีพของคุณ คุณรู้ดีว่าเขาจะช่วยให้คุณก้าวขึ้นไปอีกขั้นแล้วถ้าคุณอยากจะไปให้ได้ไกลกว่านั้นนี่แหละคือทางเลือกที่ผมมองว่ามันเป็นตัวเลือกที่ถูกต้องที่สุดแล้ว เรามีบทสนทนาแรกที่ดีมากๆด้วยกันแน่นอนว่าโค้ชเป็นคนที่มีความเป็นมนุษย์สูงมากเราสามารถที่จะคุยกันได้ทุกเรื่องไม่ใช่แค่เรื่องของฟุตบอล ผมคิดว่าเขาเป็นคนที่น่าสนใจและผมก็ดีใจมากที่ได้เห็นในสิ่งที่เขาสามารถจะทำร่วมกันกับผมได้เพราะผมคิดว่าเขาเป็นคนที่ยอดเยี่ยม ผมยังพัฒนาและก้าวหน้าไปได้อีกเยอะนะหากอยู่ภายใต้การทำทีมของเขาดังนั้นใช่เลยเขาเป็นโค้ชที่ดีแถมยังเป็นคนที่ดีด้วยนั่นแหละคือเหตุผลว่าทำไมผมถึงตอบปฏิเสธสโมสรอื่นๆและเลือกมาอยู่กับทางลิเวอร์พูล ไปกันต่อเลยครับเพื่อนๆหลังจากเปิดประเด็นมาด้วยเรื่องราวเกี่ยวกับตัวของทางฮูโก้เอกิติเก้ดาวยิงตัวใหม่ของเรากันไปแล้วข่าวต่อไปของวันนี้ก็ยังคงเกาะติดเกี่ยวกับเรื่องนี้ให้ครบถ้วนกระบวนความกันไปเลย เพราะก่อนหน้านี้ตัวของทางนักเตะก็มีการออกมายืนยันเลยว่าเขาพร้อมที่จะลงเล่นในหลากหลายตำแหน่งไม่จำเป็นจะต้องจำกัดว่าจะต้องลงเล่นเป็นศูนย์หน้าตัวเป้าเท่านั้นและนั่นก็จะเป็นการเปิดทางให้เช่นเดียวกันกับโอกาสการย้ายเข้ามาของทางอเล็กซานเดอร์อิซัคดาวยิงตัวเก่งจากทางสาวลิกาดงนิวคาสเซิลยูไนเต็ดที่ก็ตกเป็นข่าวลืออย่างหนักกับทีมของเราอยู่ณปัจจุบัน ทั้งนี้มันก็มีการนำเสนอทฤษฎีขึ้นมาว่าเรามีโอกาสจะได้เห็นตัวของทางเอกิติเก้ถูกโยกออกไปยืนเป็นศูนย์หน้าทางฝั่งซ้ายแทนที่บทบาทของทางหลุยส์ดิอาซที่มีโอกาสจะเก็บข้าวของย้ายออกจากทีมของเราไปหลังจากทางดาวเตะทีมชาติโคลอมเบียเองก็ไร้ชื่อในเกมการแข่งขันอุ่นเครื่องกับทางเอซีมิลานและทางฟาบริซิโอโรมาโนหรือแม้กระทั่งตัวของทางสล็อตเองก็มีการออกมายืนยันไปแล้วว่ามันเกี่ยวข้องโดยตรงกับเรื่องของการย้ายทีมของเขานั่นเอง ล่าสุดมันก็มีประเด็นที่น่าสนใจออกมาเมื่อทาง Anfield Watch สื่อที่เจาะข่าวของทีมเราโดยเฉพาะก็ไปรวบรวมสถิติของตัวเอกิติเก้ที่เขาเคยลงเล่นในตำแหน่งทางด้านซ้ายมาก่อนซึ่งก็พบว่าสถิติของเขาในตำแหน่งนั้นมันไม่เลวเลยแม้ว่าเขาจะไม่ค่อยได้ลงเล่นในตำแหน่งนี้มากมายนักก็ตาม ย้อนกลับไปสมัยที่เขาขึ้นมาเล่นฟุตบอลอาชีพเป็นฤดูกาลแรกกับทางสโมสรเวเลอร์โบครุปในประเทศเดนมาร์กตัวของทางอิกิติเก้ก็ผ่านการลงเล่นเป็นปีกซ้ายมาแล้ว เขาฝากผลงานที่น่าทึ่งกับการทำไป2แอสซิสต์ตั้งแต่การลงเล่น4เกมแรกและหากรวมสถิติทั้งหมดที่เขาเคยลงเล่นในตำแหน่งนี้มาก็พบว่าเจ้าตัวมีค่าเฉลี่ยการเลี้ยงบอลผ่านคู่แข่งได้สูงถึง 4.6 ครั้งต่อ 90 นาทีและหากคิดเป็นอัตราส่วนออกมาก็จะพบว่าเขามีเปอร์เซ็นต์การเลี้ยงผ่านคู่แข่งสำเร็จสูงถึง 77.8% กันเลยทีเดียว ดังนั้นหากท้ายที่สุดแล้วเขาถูกปรับมายืนในตำแหน่งนี้ก็คงไม่ใช่เรื่องที่น่าแปลกใจด้วยเช่นเดียวกันขณะที่ผู้จัดการทีมเก่าของเขาอย่างทางดูมิโทอูเซเนียก็มีการออกมายกย่องตัวของทางเอเกติเก้เลยว่านี่แหละคือโยฮันคัพของประเทศฝรั่งเศสอย่างแท้จริง หลังจากคุณได้เห็นเขาลงเล่นไปเพียงแค่3 4 หรือบางทีแค่ 5 เกมเท่านั้นแหละคุณจะบอกได้เลยว่านี่คือนักเตะที่สุดยอดจริงๆนะอูซูเนียกล่าว ผมได้ดูแลเขาอย่างใกล้ชิดระหว่างการฝึกซ้อมและผมก็บอกได้เลยว่าเมื่อคุณเห็นจากแข้งขารูปร่างและสไตล์การเล่นของเขาแล้วคุณสามารถนำเขาไปเปรียบเทียบกับอดีตนักเตะระดับตำนานของทีมชาติฮอลแลนด์อย่างทางโยฮันครัฟได้เลย เรามาลุยกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆขยับมาดูเรื่องราวเกี่ยวกับอนาคตของหนึ่งในผลิตผลจากทีมเยาวชนของเราเอง นั่นก็คือในรายของทางราเนลยังหัวหอกอนาคตไกลของทีมเราที่เจ้าตัวปฏิเสธการต่อสัญญาฉบับใหม่และเลือกที่จะอำลาสโมสรของเราไปหลังจากจบการแข่งขันฤดูกาลที่ผ่านมา นั่นทำให้เขากลายมาเป็นนักเตะฟรีเอเย่นที่สามารถเลือกย้ายทีมได้อย่างอิสระแบบไร้ค่าตัวก่อนที่ล่าสุดดูเหมือนว่าเขาเองจะหาที่ลงเอยได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วเมื่อย้ายไปอยู่กับทาง FK อุเซ่สโมสรจากประเทศเซอร์เบียโดยที่ทางต้นสังกัดใหม่ของเขาก็มีการประกาศยืนยันเรื่องนี้ออกมาอย่างเป็นทางการพร้อมกับมีการปล่อยภาพขณะที่ยังมีการชูเสื้อของสโมสรประกอบเรื่องนี้เอาไว้แล้วอีกด้วยซึ่งเป็นการยืนยันดีลนี้แบบ 100% เต็ม ขณะเดียวกันทางอะคาเดมี่ของลิเวอร์พูลเราเองก็มีการประกาศยืนยันเรื่องนี้ออกมาในทิศทางเดียวกันใจความว่า ราเนลยังวัย 19 ปีได้บรรลุข้อตกลงในการย้ายไปร่วมทีมแบบถาวรกับสโมสรในดิวิชั่น 2 ของประเทศเซอร์เบียอย่างทาง FK อุตเซ่หลังจากที่เขามีการตอบปฏิเสธการต่อสัญญาฉบับใหม่กับทางลิเวอร์พูลออกไป เราขอให้เขาโชคดีทุกอย่างในอนาคตนะราเนลยังโพสต์อย่างเป็นทางการผ่านหน้าอินสตาแกรมของทางทีมอะคาเดมี่ลิเวอร์พูลระบุ สำหรับในรายของทางยังนั้นเขาเริ่มเส้นทางอาชีพการค้าแข่งกับลิเวอร์พูลกับทีมชุดอายุไม่เกิน 12 ปีของเราตอนที่เจ้าตัวย้ายมาจากทางฮัตเดอร์ฟิลด์ทาวน์ก่อนจะไต่เต้าขึ้นมาเป็นแกนหลักในทีมเยาวชนของเราได้สำเร็จและมีการถูกโปรโมทขึ้นมาเป็นตัวสำรองในทีมชุดใหญ่ภายใต้การทำทีมของทางอาร์เนอร์สล็อตทั้งในเกมการแข่งขันคาราบาวคัพที่เราพบกับทางไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนรวมไปถึงการแข่งขันในศึก FA คัพกับทางพีมัตเอากายซึ่งเป็นการชี้ให้เห็นเลยว่าอันที่จริงแล้วทีมงานสตาฟโค้ชของเราก็มีความเชื่อมั่นในตัวเขาพอสมควร นั่นจึงเป็นเหตุผลว่าทำไมเราถึงมีการเสนอสัญญาฉบับใหม่ให้กับเขาแต่สุดท้ายมันกลับกลายมาเป็นตัวของทางนักเตะเองที่ตัดสินใจว่าเขาอยากจะย้ายไปหาความท้าทายใหม่ๆในเส้นทางอาชีพของตัวเองมากกว่าก่อนที่จะไปลงเอยที่ประเทศเซอร์เบียดังกล่าว ไปกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆกลับมาดูเรื่องราวเกี่ยวกับอนาคตของอีกหนึ่งนักเตะของทีมเรากันบ้าง นั่นก็คือในรายของทางฮาวิเอนเลียตมิดฟิลด์ดาวรุ่งอนาคตไกลนั่นเองหลังจากเกมการแข่งขันเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาซึ่งเราอุ่นเครื่องเผชิญหน้ากับทางปีศาจแดงดำเอซีมิลานเขาก็ได้ลงเล่นเป็น 11 ผู้เล่นตัวจริงในเกมนั้นด้วย แม้กระนั้นตัวของทางเอนเลียตก็มีการออกมาเปิดเผยต่อสาธารณะในหลายโอกาสถึงความต้องการที่จะเก็บข้าวของย้ายออกจากทีมของเราไปเพื่อโอกาสการลงสนามอย่างสม่ำเสมอหลังจากเขาถูกจำกัดโอกาสการลงเล่นให้กับทีมของเราในการแข่งขันฤดูกาลที่ผ่านมา ก่อนหน้านี้รายงานข่าวก็ค่อนข้างจะไปในทิศทางเดียวกันว่าลิเวอร์พูลของเราก็พร้อมที่จะปล่อยตัวเขาออกไปไม่คิดจะขัดขวางการย้ายทีมของนักเตะเพียงแต่มีการตั้งสนนราคาในเบื้องต้นของเขาเอาไว้ที่ตัวเลข 40-50 ล้านปอนด์ด้วยกัน ทว่าล่าสุดมันก็มีรายงานข่าวออกมาจากทางฟานาติกสื่อจากประเทศตุรกีที่มีการกล่าวอ้างออกมาเลยว่าในตอนนี้ลิเวอร์พูลของเรายินดีที่จะรับข้อเสนอในการปล่อยยืมตัวนักเตะมากกว่าจะเป็นการขายขาดเขาแบบถาวร แถมสื่อเจ้าดังกล่าวก็ยังระบุต่อไปอีกด้วยว่าทางการาตาสรายสโมสรชื่อดังของแดนไก่งวงก็ได้รับทราบถึงการตัดสินใจดังกล่าวข้างต้นของทางลิเวอร์พูลแล้วและยินดีที่จะยื่นข้อเสนอเข้ามาเพื่อขอยืมตัวนักเตะไปใช้งานยาวตลอดทั้งการแข่งขันในฤดูกาลนี้ พวกเขามีการระบุข้อมูลที่น่าสนใจว่าลิเวอร์พูลของเราไม่อยากจะเสียตัวของทางเอลเลียตเป็นการถาวรจึงเชื่อว่าการปล่อยยืมตัวเขาจะเป็นการช่วยเร่งรัดพัฒนาการของนักเตะและในอีกทางหนึ่งมันก็จะทำให้เขาสามารถได้ลงเล่นอย่างสม่ำเสมอแบบที่ตัวของเขาเองต้องการอีกด้วย แต่แม้มันจะมีรายงานข่าวจากทางฟานาติกออกมาเช่นนั้นสิ่งที่น่าตั้งข้อสังเกตในประเด็นนี้ก็คือหากเราไปดูบรรดาสื่อสายหงส์ทั้งหลายยังไม่มีเจ้าไหนออกมายืนยันข้อเท็จจริงในประเด็นนี้ทำให้เราควรจะฟังหูไว้หูเอาไว้ก่อนกับประเด็นข่าวดังกล่าวข้างต้น มาพูดถึงเรื่องราวเกี่ยวกับอนาคตจากนักเตะในทีมชุดใหญ่ของเรากันไปแล้วข่าวต่อไปของวันนี้ก็ยังคงเกาะติดเกี่ยวกับเรื่องนี้ให้ครบถ้วนกระบวนความกันไปเลยแต่จะถอยลงมาดูในส่วนของแนวรับกันบ้าง เพราะหนึ่งในจุดที่ก็ได้รับการคาดหมายว่าน่าจะต้องมีคนย้ายออกจากทีมของเราไปแน่ๆก็คือแบ็กซ้ายนั่นเองหลังจากสโมสรมีการไปคว้าตัวทางมิลอสเคอร์เคสสตาร์ดังมาจากทางเดอะเชอรี่บอร์นมัธเป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วยสนนราคา 40 ล้านปอนด์ นั่นจึงหมายความว่าตัวเลือกที่เหลืออยู่อีก2คนของเราไม่ว่าจะเป็นตัวของทางแอนดรูโรเบอร์สันกัปตันทีมชาติสกอตแลนด์และตัวของทางคอสตาสซิมิคัสแบ็กซ้ายทีมชาติกรีซนั้นจะต้องมีหนึ่งใน2คนของพวกเขาที่ย้ายทีมออกไป โดยก่อนหน้านี้หากเพื่อนๆจำกันได้ตัวของทางซิมิคัสก็มีการออกมาประกาศกล่าวถึงความปรารถนาของเขาที่อยากจะอยู่ค้าแข้งในถิ่นแอนฟิลด์ของเราแต่ล่าสุดตามการรายงานข่าวจากทาง Give Me Sport สื่อชื่อดังก็มีการชี้ชัดลงมาเลยว่าในตอนนี้มันอาจจะเกิดการเปลี่ยนใจสำหรับตัวของทางนักเตะรายนี้แล้ว จากข้อมูลที่เราได้รับทราบมามันมีการระบุว่าตัวของทางคอสตาสซิมิคาสนั้นกำลังเปิดใจพิจารณาทางเลือกใหม่ในเส้นทางอาชีพของเขาหากได้รับโอกาสที่เหมาะสม Give Me Sport ระบุ อย่างไรก็ตามมันขึ้นอยู่กับว่าสโมสรที่เข้ามานั้นจะสามารถการันตีโอกาสการลงเล่นอย่างสม่ำเสมอให้กับตัวของเขาได้หรือไม่ ขณะที่ทางอาร์เนอร์สล็อตกำลังเตรียมทีมสู่การแข่งขันในฤดูกาลใหม่ เขาต้องการที่จะให้มีผู้เล่น 2 คนในแต่ละตำแหน่ง ซึ่งในตอนนี้แบ็กซ้ายมันมีถึง 3 คน ซึ่งอาจจะกลายมาเป็นปัญหาได้ในระยะยาว หากซิมิคาตัดสินใจอำลาทีมไปในช่วงซัมเมอร์นี้ มันก็จะลงล็อกพอดี เพราะตัวเลือกยังมีทั้งทางแอนดรูโรเบอร์สันรวมไปถึงนักเตะที่เพิ่งจะย้ายเข้ามาใหม่อย่างทางมิลอสเคอร์เคส แม้ว่ามันจะยังไม่มีความเคลื่อนไหวใดๆเกี่ยวกับเรื่องการย้ายทีมในตอนนี้ แต่อนาคตของซิมิคัสก็เป็นหนึ่งในประเด็นที่น่าจับตามอง เพราะหากท้ายที่สุดถ้าเขาไม่มีการย้ายทีมออกไป มันก็จะต้องไปจับตาดูต่อไปว่า แล้วอนาคตของตัวแอนดรูโรเบอร์สันที่ก่อนหน้านี้ก็เคยตกเป็นกระแสข่าวเรื่องการย้ายทีมตั้งแต่ช่วงต้นซัมเมอร์มันจะลงเอยเช่นใด จากคำยืนยันดังกล่าวข้างต้นของทาง Give Me Sport เพื่อนๆก็จะเห็นได้ว่ามันเป็นเพียงแค่การระบุถึงการตัดสินใจในเบื้องต้นของทางนักเตะ แล้วไม่ได้มีการออกมาให้ข้อมูลที่ชัดเจนด้วยซ้ำไปว่าจุดหมายปลายทางต่อไปของเขาน่าจะเป็นที่ไหนและอย่างไรกัน ไปกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้พ่อแม่จะขอพาเพื่อนๆขยับมาดูเรื่องราวความเป็นไปได้ในการเสริมทัพนักเตะหน้าใหม่ของเราโดยเฉพาะอย่างยิ่งในแผงกองกลางกันบ้าง อย่างที่เราก็น่าจะทราบกันดีอยู่แล้วว่าในตอนนี้ลิเวอร์พูลต้องการจะหามิดฟิลด์ตัวรับอีกหนึ่งคนเข้ามาแบ่งเบาภาระให้กับทางไรอันกราเวนแบร์กห้องเครื่องดัชแมนของเราและก่อนหน้านี้มันก็มีรายงานข่าวจากประเทศอิตาลีที่มีการกล่าวอ้างออกมาว่าหนึ่งในตัวเลือกของทีมเราก็คือทางดักลาส ลุยส์มิดฟิลด์ตัวเก่งของทางม้าลายยูเวนตุส แต่ว่าล่าสุดมันก็มีรายงานข่าวเพิ่มเติมออกมาคราวนี้มาจากทางลากาเซตตาเดลโลสปอร์ตสื่อจากแดนมักกะโรนีอีกเช่นเดียวกันที่ซึ่งพวกเขาก็มีการชี้ชัดออกมาเลยว่าในตอนนี้ตัวของทางดาวเตะวัย 27 ปีนั้นกำลังพยายามผลักดันเรื่องการย้ายทีมด้วยตัวของเขาเอง มันถึงขั้นที่ตัวของทางลุยส์นั้นปฏิเสธที่จะกลับมารายงานตัวฝึกซ้อมในช่วงปรีซีซั่นกับทางเบียงโคเนลี่เพื่อหวังที่จะเป็นการกดดันให้สโมสรเร่งปล่อยตัวเขาออกมาให้เร็วที่สุดเท่าที่มันจะสามารถเป็นไปได้ ดักลาสลุยส์ในตอนนี้กำลังกดดันทางยูเวนตุสอยู่ ลากาเซตตาเดลโลสปอร์ตระบุ เราต้องรอคอยดูกันว่าทางยูเวนตุสจะตัดสินใจอย่างไรกับดาวเตะชาวบราซิเลียนรายนี้หลังจากมันค่อนข้างที่จะเป็นที่ชัดเจนแล้วว่าช่วงเวลาของเขาในเมืองตูรินนั้นน่าจะสิ้นสุดลงก่อนสิ้นเดือนสิงหาคมนี้ นอกจากมีการรายงานถึงพฤติกรรมของตัวนักเตะเองออกมาทางลากาเซตตาเดลโลสปอร์ตก็ยังมีการให้ข้อมูลเพิ่มเติมออกไปอีกด้วยว่าลิเวอร์พูลมีการติดต่อเข้ามาเบื้องต้นถึงความเป็นไปได้ในการเซ็นสัญญากับนักเตะรายนี้ตั้งแต่เมื่อหลายสัปดาห์ก่อนเพียงแต่มันมีเงื่อนไขอยู่ว่าการที่ทางสโมสรจะยอมขยับในดีลนี้นั้นจะต้องเป็นมูลค่าที่เรียกได้ว่าสมเหตุสมผลหรือเป็นตัวเลือกที่ทางริชาร์ด ฮิวจ์มองว่ามันเป็นโอกาสทางธุรกิจหาไม่แล้วดีลนี้ไม่น่าจะเกิดขึ้นได้ เมื่อฟังความเป็นไปได้เกี่ยวกับเป้าหมายการเสริมทัพนักเตะหน้าใหม่ของเรากันไปแล้วผมอยากจะขอพาเพื่อนๆขยับมาดูอีกหนึ่งคนที่ก็ตกเป็นกระแสข่าวอย่างหนักกับทีมของเราตลอดช่วงหลายวันที่ผ่านมา นั่นก็คือในรายของทางอเล็กซานเดอร์ อิซัคดาวยิงตัวเก่งจากทางสโมสรสาลิกาดงนิวคาสเซิลยูไนเต็ดนั่นเองหลังจากในตอนนี้เราก็ได้เห็นตัวของทางนักเตะเองมีการแจ้งให้กับต้นสังกัดของเขารับทราบไปแล้วถึงความปรารถนาในการย้ายทีมและถึงขั้นที่เขายอมปฏิเสธเงินมหาศาลจากทางประเทศซาอุดิอาระเบียที่ซึ่งทางอัลฮีเรามีการยื่นค่าเหนื่อยเข้ามาล่อใจเขาที่ตัวเลข 700,000 ยูโรต่อสัปดาห์แต่เจ้าตัวก็ปฏิเสธโอกาสที่จะย้ายไปที่นั่นเพราะเขามุ่งมั่นที่อยากจะย้ายมาอยู่กับทางลิเวอร์พูลของเราเพียงแค่ทีมเดียวเท่านั้น นั่นจึงทำให้ทางนิวคาสเซิลเองก็มีการมองหาตัวตายตัวแทนของทางอิซัคเข้ามาแล้วด้วยเช่นกันหลังจากเห็นถึงความปรารถนาอันแรงกล้าที่อยากจะย้ายทีมของทางนักเตะ ล่าสุดตามการรายงานข่าวจากทาง Anfield Watch สื่อที่เจาะข่าวของทีมเราโดยเฉพาะก็มีการชี้ชัดลงมาเลยว่าในตอนนี้ทางเยอร์เก้นคล็อปอดีตนายใหญ่เฮฟวี่เมทัลของเราอาจจะมีการยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือทางทีมเก่าของเขาแบบอ้อมๆด้วยการเร่งรัดการขายทางเบนจามินเซสโกดาวยิงตัวเก่งจากทางสโมสรอาร์เบ ลายป์ซิกที่ทางนิวคาสเซิลต้องการได้ตัวอยู่ณเวลานี้ หลายคนอาจจะมีการตั้งข้อสงสัยว่าแล้วเยอร์เก้นคล็อปมาเกี่ยวอะไรกับเรื่องนี้ด้วยแอนฟิลด์วอชระบุ คำตอบก็คือคล็อปในตอนนี้ดำรงตำแหน่งเป็นหัวหน้าฝ่ายฟุตบอลระดับโลกของทางกลุ่มทุนเรดบูลซึ่งเป็นเจ้าของสโมสรอาร์เบ ไลป์ซิก นั่นทำให้เขามีส่วนเกี่ยวข้องโดยตรงในเรื่องของการเจรจาที่กำลังเกิดขึ้นระหว่างทางไลป์ซิกกับทางนิวคาสเซิลสำหรับเคสการปล่อยตัวทางเบนจามินเซสโกไปร่วมทีมเซนต์เจมส์ปาร์ค ซึ่งหากดีลนี้ลุล่วงมันก็จะเป็นการเปิดทางให้ทางนิวคาสเซิลยอมขายทางอเล็กซานเดอร์อิซัคออกมาได้ ต้องบอกว่านิวคาสเซิลเจอกับความโหดร้ายในตลาดซื้อขายนักเตะซัมเมอร์นี้หลายครั้งและเพิ่งจะถูกทางลิเวอร์พูลปาดหน้าคว้าตัวทางฮูโก้เอกิติเก้ไปหมาดๆซึ่งเป็นการเสียหน้าอยู่ไม่น้อยดังนั้นพวกเขาจึงไม่ยอมปล่อยตัวอิซัคออกไปโดยยังไม่มีการหาคนเข้ามาทดแทน ทั้งนี้มันจึงไม่ใช่เรื่องง่ายสถานการณ์มีความซับซ้อนหลายชั้นหากคล็อปให้ไฟเขียวกับทางอาร์เบ ไลป์ซิกในการขายทางเซสโกให้กับนิวคาสเซิลก็จะทำให้เส้นทางและความหวังของลิเวอร์พูลในการเดินหน้าปิดดีลอิซัคอย่างจริงจังนั้นเปิดกว้างขึ้นมาได้ในทันที ไปกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้ก็ยังคงเกาะติดเกี่ยวกับเรื่องราวการเสริมทัพนักเตะหน้าใหม่ของเราอีกเช่นเดียวกันหลังจากที่ตัวของทางฟาบริซิโอ โรมาโน่ก็มีการออกมายืนยันไปแล้วว่าหลุยส์ ดิอาซปีกทีมชาติโคลัมเบียของเรากำลังจะย้ายทีมออกไปหลังจากไร้ชื่อในการแข่งขันกับทางเอซีมิลาน นั่นจึงมีเครื่องหมายคำถามตัวโตๆขึ้นมาเลยว่าแล้วเราจะมีการเสริมทัพในตำแหน่งนี้เข้ามาอีกหรือไม่และอย่างไรกันซึ่งก่อนหน้านี้คนที่ตกเป็นกระแสข่าวอย่างหนักกับทีมของเราก็คือในรายของทางโรดิโก แต่ล่าสุดมันก็มีรายงานข่าวออกมาเพิ่มเติม คราวนี้มาจากทาง ESPN สำนักข่าวชื่อดังระดับโลกที่ซึ่งพวกเขาก็มีการชี้เป้าออกมาเลยว่าที่จริงแล้วแบรดลีย์บาโคล่าปีกตัวเก่งของทางเปแอสเชปารีสแซงต์แชร์แมงต่างหากถึงจะเป็นเป้าที่แท้จริงของทางริชาร์ดฮิวจ์ผู้อำนวยการกีฬาคนปัจจุบันของเรา ริชาร์ดฮิวจ์ผู้อำนวยการกีฬาของลิเวอร์พูลเป็นแฟนบอลตัวยงของทางแบรดลีย์บาโคล่าจากทางเปแอสเชนะ ESPN ระบุ แต่เราก็รู้ดีว่าทางสโมสรจากประเทศฝรั่งเศสไม่อยากที่จะปล่อยตัวเขาออกมาในช่วงซัมเมอร์นี้ ดังนั้นลิเวอร์พูลคงจะต้องพยายามอย่างหนักหากหวังจะประสบความสำเร็จในดีลนี้ได้ ปัจจุบันตัวของทางบาโคล่าก็ถูกตีมูลค่าในตลาดซื้อขายนักเตะตามการประเมินของทาง Transfer Market เอาไว้ที่ตัวเลข 70 ล้านยูโร หรือคิดเป็นราว 61 ล้านปอนด์ แล้วเพื่อนๆล่ะคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง ร่วมแสดงความคิดเห็นกันไว้ได้ใต้คลิปเลย และเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ